แล้วก็เทียครับก็ดึงจังหวะรอให้เพื่อนครับหูแล้วส่งคนเดินเข้ามาแล้วทีนี้
แล้วกดมาลาเต้บอกเฮ้ยลาก่อนเฮ้ย
อุ้ย เอาแล้วน้องด้านทันเดอร์ไปอีกหนึ่งเอาแล้วเหลือคนเดียวแบบนี้
และ ezqelusia มงเฮ้ยมีเอ็กครูเซียโอ้โหโกหกให้มา
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเทียครับก็ดึงจังหวะรอให้เพื่อนครับหูแล้วส่งคนเดินเข้ามาแล้วลาเต้ชิดซ้ายมาอูด้านหน้าอยู่กัน2คนเลยเจเอกับปฐมพลแล้วโดนวอลทอปโยนมาแต่ว่าผิดล็อกไปหน่อยตรงนี้ใจเดินมาต่ออู้คือพอจังหวะโดนแฟดเนี่ยก็เดินสุดไม่ได้ครับเพราะว่ามีวอลทอปเบรกเอาไว้
เฮ้ย ลาเต้ยังคมอยู่ครับตรงนี้ครับเก็บงานปฐมพลจากเกมไปแล้วเรนเจอร์เอ็กคนสุดท้ายเป็น thanawatth ที่เฮดปิดงานเทียร์ทอนไฟจบอันดับ14ไปเลยครับ
น่าสนใจกันตรงนี้นี้
โอ้โหแล้วกดมาลาเต้บอกเฮ้ยลาก่อนโคนาซี่แล้วสวนคืนไปครับระเบิดของโนด้าเก็บลาเต้ออกจากเกมแล้วยังไงแท็บมาแล้วไปเจคอบโอ้โหน็อกเขาได้ของโนด้าไปแล้วเป็น
อุ้ย
headshot ด้วยครับเหลือแค่เอ็ดดี้คนสุดท้าย
เจคอบค่อยๆเนียนมาตรงนี้มาดูสักหน่อยว่าเหลือใครอยู่แล้วเห็นหลังบ้านชุบกันอยู่แล้วยิงกดเคาะตัวน็อกก่อนยิงตัวน็อกก่อนแล้วเรียบร้อยผมเจคอบน็อกด้านเมกากับวลักไปแล้วเก็บซ้ำงานทันทีเลยหรือเปล่า
โอ้ย
ส่องไปด้านหน้าตรงนี้ในบ้านเหมือนจะ reset กันขึ้นมาได้โอ้โหแล้วจังหวะวิ่งฉีกขวาแบบนี้เห็นหลังไวๆยิงกดเคาะเข้าไปเรียบร้อยน็อกด้านสีวายอีกหนึ่งเอาผมเหลือทันเดอร์ครับกับด้านวลักด้านในบ้านค่อยๆเดินออกมาคือการเล่นสุดเอาแล้วน็อกด้านทันเดอร์ไปอีกหนึ่งเอาแล้วเหลือคนเดียวแบบนี้รู้
โอ้ย
kill feed แน่นอนแต่ว่าปืนมันไม่อำนวยถ้ามีปืนกลน่าจะวิ่งเข้าไปใส่แล้วลงได้สมายตามมาสมทบแล้วฮะ
แล้วลุกขึ้นมา2คนแล้วครับยังไงดีชิดมาก่อนเลยครับล็อกแนนไม้มาแล้วเจคอบน็อกวาลักไปอีก1รอบครับเหลือคนสุดท้ายครับ
หน้าบ้านจะเดินออกไปได้ไหมแล้ววลักนั่งเนียนอยู่ด้านนอกด้วยอู้หากันครับค่อยๆควานหาที่เก็บซ้ำมาแล้วโดนยิงมาแล้วเพื่อนวางประตูไว้แต่ว่าด้านเจคอบยังมา trade คืนให้ทันครับส่งซีว่าจะเกมไปวาดอยสปอร์ตจบลงไปในลำดับที่15ฮะ
ทีพอยอ่ะปูชิวและ ezqelusia มงเฮ้ยมีเอ็กครูเซียโอ้โหโกหกให้มาบอกแหม่จับพวงมาลัยอยู่ดีๆตายเฉยเลยซีวะกับทางด้านของนี่ครับเมกาฮะโดนตัดเกมไปสองเลยพี่กรีนขึ้นแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ezqelusia
ดูว่าจะปิดได้นะคะยังคงออกไปได้อยู่อย่างนี้ค่ะจะโดนขนาดหรือเปล่า ezqelusia โดนตามตัวขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไม่พลาดแต่ว่าเจเยอร์ไปเปิดทางของ thanawatth ที่เฮดไปได้ก่อน ezqelusia ต้องเข้ามาช่วย แล้วรอจังหวะมาตรงนี้จะรูดได้ไหมแล้วก็โดดหลบมาโอ้โหจูขั้นเทพฮะแต่สุดท้าย ezqelusia มาดึงขาไว้ค่ะเรียบร้อยน็อกไป
แล้วมาครับผมตรงนี้ MiTH ครับทั้งทีมครับอะไรครับผมแบบนี้15จะเป็นใครครับ MiTH หรือเป็น Attack All Round เลยครับแต่ลากยาวมาโรเดนมาแต่ด้านของกลุ่มครับโลกไปอะไรครับผมแบบนี้ครับโมเมนตัมเกมตกไปให้ด้านของ MiTH ดีกว่าเลยครับ ภาพรออยู่ซ้ายขวาเลยด้านบนมาแล้ว1ครับผมแล้วนี้เรียบร้อยเจคอบแต่ด้านของเจเพื่อโลกไปเหลือแค่คนเดียวครับแค่อย่างนี้เหลือแค่แจนคูลอฟคนเดียวเท่านั้นนะด้านไกลอะ เจคอบไหลมาน่าจะไปซ้ำตัวที่เหลือก่อนนะครับแล้วมาขึ้นมา timing แล้วรีบแฟกใส่มาเรียบร้อยครับกระจายเลยครับผมวันนี้ Attack All Round จบ 15นะครับใช่ครับนั่นก็คือ damage blue zone เลยครับในการที่รับ damage blue zone เยอะๆนะครับ
ใช่แล้ว
และไหลเข้ามาแบบนี้ดีหรือเปล่าสเปย์ลากยาว follow ตามมาแล้วโรเลสมาได้2ครับตรงนี้ครับ UNQ นั่นของไอบาร์ครับเจคอบครับสเปย์ลูกมาใส่หน้าของพิเตอร์แมนลงไปคนเดียวสุดท้ายเรียบร้อย thanawatth TS จะปิดงานอย่างรวดเร็วครับแวมไพร์จบอันดับ4
4-3 ค่ะจำนวนผู้เล่นของ Made in Thailand ได้เปรียบกว่านะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่ก็ดูจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยค่ะตรงนี้ตีน้อยพีทีสามารถเปิด thanawatth มาได้นะคะกันว่า3-3 แล้วแต่แม็กโซนัทยังไงลุยควันมาลุย smoke มาโอ้โหเห็นเป็นเส้นสายปลายทางอะ option เยอะมากๆจากทางของชาฟเฟอร์อุ้ยเลคุเซียจังหวะเมื่อกี้ลงกันไปยิงเบรกทางของแม็กโซนัทไว้ได้เลคุเซียบอกว่า peek มายิงหนึ่งคนเป็นทางของตองเคแล้วเท่ากับว่าเหลืออยู่คนเดียวแล้วปิดงานไปโดยใครเป็นเอ็กซ์เซียค่ะ
ครับรอระเบิดตัวเองกันก่อนครับเอ็กโคสี่ด้านหนึ่งแต่ด้านของเจไดลุกไปเหมือนกันครับตรงนี้เอาละครับผมแอคแทออรากับด้านของ MiTH ยังไงกันต่อครับกำระเบิดรออยู่ระเบิดรออยู่ปาไปก่อนหนึ่งลูกติดขั้นบันไดครับไม่ได้เข้าตัวคานยังไงครับปาไปอีกหนึ่งเหมือนกันจังหวะนี้อีกหนึ่งลูกได้ไหมได้มาแล้วหนึ่งนะตรงนี้ครับแล้วแรงเจอร์เอกับแต่ด้านของลัคกี้จิมลูกไปโรนัสไมล์เซตเนตไปซ้ำด้านของเจเยอร์ครับออกจากเกมไปเจมโดนน็อกมาอีกหนึ่งคนปีเตอร์แมนแต่ด้านของวาซาบิลูกไปเหมือนกันลัคกี้จิมโดนซ้ำจากเกมส่วนวอร์ดัตอีสปอร์ตครับก็
อุ้ยอุ้ย
รอดักสะพานอยู่นะครับผมดีดีครับกำลังจะข้ามสะพานมา แล้ว MiTH มาอีกหนึ่งทีมครับโอ้โหเรื่องจริงผ่านจอศิวะบอกอยู่ใกล้เลยครับทันเดอร์บอกว่ารออยู่บริเวณเนินตามมาเหมือนกันจังหวะนี้สเปซใส่
อุ้ย
ลากยาวมาและเอ็กซ์คลูเซียได้นะของศิวะไม่ได้เหมือนกันสตีลครับน็อกไปด้วยบูโซนมาอีกครับแต่ด้านของ thanawatth ทีเอสลงไปเหมือนกันเจคอบแต่ด้านของอีกไปแล้วบากาดิกแต่ด้านของเอ็กซ์คลูเซียลงอีกหนึ่งคนเออร์ซ่าพาตาลุยครับปิดงานด้านของบาการิกไปครับดีดีเอสปอร์ตจบ13ครับ
โอ้ตรงนี้แล้วเจขอบต้นคอมาเหมือนกันตรงนี้แล้วมาต่อตีน้อยมาลากแบบเดี๋ยวผมยิงต่อให้แต่ว่าไม่น็อกเลยครับแม่ตำรวจของ MiTH ครับ